สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง เอฟ พี Channel นะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวนะครับ iPad Gen เจ็ด นะครับ หลังจาก ซื้อมาใช้งานประมาณ หก เดือนนะครับ เดิมทีนะ iPad เครื่องนี้นะครับ ซื้อมาจากเว็บ Shopee นะครับ เว็บเว็บหนึ่ง นะครับ แล้วก็ เป็นเครื่องนอกนะครับ เป็นราคาพิเศษนะครับ จะถูกกว่าศูนย์ประมาณทั้ง สามถึงสี่พัน บาทนะครับ ก็ การใช้งานทั่วไปนะครับ ก็ใช้งานได้ ได้ดีเนาะนะครับ ไม่มีปัญหาอะไรนะครับ ก็วันนี้เราจะมารีวิวนะครับ เรื่องการใช้งาน นะครับว่า มี ข้อดีข้อเสียอะไรบ้างนะครับ เรื่องการทัชนะครับ ค่อนข้างลื่นนะครับ ถ้าเทียบกับ iPad รุ่นอื่นเนาะนะครับ การใช้งานทั่วไปนะครับ ก็ไม่ ไม่แตกต่างเท่าไหร่เนาะนะ ถ้าเราใช้งานผิวเผินนะครับ ตัวอย่างนะครับ ตัวอย่างรูปนะครับ การเปิดแอปต่างๆนะครับ ก็ ค่อนข้างลื่นดีนะครับ มี App Store ให้โหลดนะครับ ค่อนข้างเยอะ แต่เป็นระบบ iOS นะครับ ก็จะมีแอปให้โหลดมากมายนะครับ การเชื่อมต่อ Wi-Fi นะครับ ก็ เชื่อมต่อได้เร็วเนาะนะครับ แต่ว่าตัวนี้เป็น Wi-Fi ห้า กิกะเฮิรตซ์ นะครับ เรามาดูนะครับ การเปิด YouTube ตัวอย่างในการเปิดเว็บไซต์ YouTube นะครับ ก็ หน้าจอเนาะนะครับ เป็นหน้าจอที่ คมชัดนะครับ ระดับหนึ่งเลยนะครับ ก็ การเสพ คอนเทนต์ทั่วๆไปเนาะ นะครับ ก็น่าจะ อยู่ในเกณฑ์ดีนะครับ แล้วก็ไม่มีปัญหาอะไรนะครับ ดูได้ทุกอย่าง นะครับ การเปิด Facebook นะครับ ก็เปิดได้รวดเร็วดีนะครับ การโหลด Data ต่างๆนะครับ ก็ทำให้ ไม่มีกระตุกนะครับ ดูได้ ค่อนข้างลื่นเลยนะครับ ถ้าเทียบกับ Android ก็ ไม่แพ้กันเลยนะครับ เพราะว่า หน้าจอตัวนี้นะครับ มีหน้าจอที่มีคุณภาพนะครับ เป็นระบบ อ่า เป็นหน้าจอ ไอ พี เอส นะครับ ส่วนแอปโซเชียลนะครับ อย่างเช่น Twitter นะครับ ก็ เปิดได้ ใช้งานได้ดีนะครับ ไม่ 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 ไม่มีกระตุกนะครับ รูด ขึ้นรูดลงเนาะนะครับ ก็ลื่น ลื่นเลยนะครับ ลื่นเลย แล้วก็ในเรื่องของ การดูนะครับ Netflix นะครับ ก็ค่อนข้างที่จะ เต็มจอนะครับ เต็มตาเลยนะครับ เพราะว่า มีจอขนาด สิบจุดสอง นิ้วเนาะ จอที่ขนาดใหญ่เลย นะครับ การเปิด ดูซีรีส์ต่างๆนะครับ ก็ ใช้งานได้ เต็มประสิทธิภาพเลยนะครับ ในส่วนเรื่องของการตัดต่อวิดีโอเนาะนะครับ iPad Gen เจ็ด เครื่องนี้นะครับก็ตอบโจทย์ได้ระดับหนึ่งเลยนะเพราะว่ามีชิป เอ สิบ Fusion นะครับ ในปี สองพันยี่สิบ นี้นะครับก็ยังสามารถใช้งานได้ดีนะครับ สามารถเปิด ไฟล์ใหญ่ๆได้นะครับ แล้วก็ สามารถตัดต่อได้ลื่นไหลนะครับ แต่ว่าถ้าเทียบกับ iPad Pro เนาะนะครับก็จะด้อยลงมานิดนึงครับแต่ว่าถ้าเกิดการใช้งานทั่วไปนะครับ ก็สามารถใช้งานได้เต็มที่นะครับ ไม่มีผลอะไรมากมายนะก็สามารถใช้งานได้ดีนะครับ ในส่วนเรื่องของเกมนะครับก็ เล่นได้เกือบทุกเกมเนาะนะครับ เกมที่หนักๆอย่างเช่น พับ จี หรือ อาร์ วี พวกนี้นะครับก็เล่นได้ นะครับอย่างเช่นเกมที่เปิดให้ดูเนาะนะครับ อย่าง เกมนี้นะครับก็ยังสามารถเล่นได้ดีนะครับ ในส่วนเรื่องของ อการเปิด พวกเอกสารเนาะนะครับ การเปิด Excel ไฟล์ต่างๆนะครับ ก็ สามารถใช้งานได้นะครับ เหมือนกับ คอมพิวเตอร์เลยนะครับ มีแอปให้ใช้นะครับ มีแอปให้ใช้ อย่างเช่นในแอป Number เนาะของเป็นของ Apple เองนะครับ ก็สามารถมาใช้นะครับ ใช้ได้ฟรีนะครับ ไม่ต้องเสียตังค์ ก็ยังมีแอปอีกหลาย ๆ แอปนะครับ ที่ยังไม่ได้รีวิวให้ดู ถ้าสนใจนะครับ iPad รุ่นนี้เนาะนะครับ ทางเว็บไซต์ Shopee เนาะนะครับ มีขายที่ราคาถูกกว่า ของทาง Apple Store เนาะนะครับ มีเยอะเลยนะครับ ไปเลือกดูเอานะครับ แต่ร้านก็จะมีโปรโมชั่นมีแพ็กเกจต่างๆให้ นะครับ ค่อนข้างเยอะเลยนะครับ ก็ คลิปนี้เนาะนะครับ ถ้าใครถูก ถูกใจเนาะนะครับ หรือว่าชื่นชอบนะครับช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ